ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษนะครับ ทักษิณที่ 37 นะครับ กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4537 นะครับ กำลังจะผ่าน ที่กั้นนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ 37 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ วันนี้พ่วงรถ ปรับอากาศนะครับ ชั้น 2 มา 3 คันนะครับ แล้วก็ชั้น 1 ห้อยท้ายเลยนะครับ ชั้น 1 มา 1 คันนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 37 นะครับ นี่นะครับผ่าน บริเวณจุดตัดทางด้านใต้ไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ